ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับในผมกระดำช่องกูแล้วมันต้องโดนแล้วก็เราอยู่กันที่ Evolution Gaming คุณผู้ชม แบล็กแจ็คฮะออกมาแบบหัวร้อนๆเลยจากสล็อตโนลิซิตี้แม่งเองซวย เล่นห้องใส่เดียวเลย โอ้ห้องเต็มทุกห้องเลยเองเอ้ย เต็มปะวะ โอ้ห้องนี้เล่นได้ สวัสดีอีหมวยแม็กกี้
My name is Maggie. I'll be your dealer.
ไปจัดหนัก
Welcome to place your bets and silence.
จัดหนักจัดเต็มเอง เฮ้ยหงุดหงิดจัดๆเลยแม่งโนลิ ซิตี้ทำหัวร้อน
Bets are closed. Jack of Spades, dealer 7 got 13,
ตาแรกจัดให้กู15เลย
King 15. And that makes it too many. Thank you for playing, and I wish you good luck in the next round. You are welcome to place your bets and silence.
ถ้าเนี่ยถ้าสองขาข้านะ ถ้าขานี้ข้าได้14 15 16อีกนะข้าต้องเพิ่มขาละโอเคแบล็กแจ็คสวย
7, 5 and deals 9
ข้าจะเปลี่ยน
complete.
pattern ไพ่เว้ย
Betting 10.
เราเข้ามาเราไม่รู้
Thank you.
ว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่ แล้วดูชื่อข้า perfect 21 18 อุ้ยไม่
Eight of clubs, dealer
ตอง 8ไปเลยล่ะ
18. Give it a score 18, dealer shows 13.
13
Too many.
สวย เฮ้ย run สวยอยู่นะ กลับไป 400 500K ได้ไหมเนี่ย ด้วยความที่เรา bet แพงนะคุณผู้ชม
Good luck.
คงจะไม่นานอ่ะ14เจอ4อยู่เฉย
Still 7 got 14. Keep it a score of 14. Dealer shows 14.
อือฮึ
18.
โอ้โห
Good luck in the next round. Thank
ดวงเป็นของมัน
you. You are more than welcome to place your bets and silence. Bets are closed. Good luck.
หุ้ยสวยคู่สี
Ace like to ensure bet
โอเคขอบออกมา2ใบแล้วมันไม่ได้แบ็คแจ็คหรอมั้ง
as well.
เออสวย
Blackjack, thank you. 20. Keep it a score of 20.
โอเคสวยอันนี้ดี
19. My
เราได้ side bet นะคุณผู้ชม side bet ทำงานคู่สีสวยๆเห็นปะเล่นใส่เดี่ยวมันไวไหมเองฟึบปั๊บฟึบปั๊บใส่กันตัวตัว
Welcome to place your bets and silence. Betting 7 0, good luck.
โอเค soft 14เราจั่ว
Queen of Spades, 7 got 14.
นี่ก็ให้ได้18พอแล้ว dealer โชว์ 7จำเป็นต้องจั่วคุณผู้ชม
That makes 14.
dealer โชว์แค่7เราต้องไม่ติ๋ม
14. That's 20.
20สวยเพียงพอ
Setting.
7ปัญหาที่ลงยากเองข้าพูดจริง7หาที่ลงยาก
16. Too many. Congratulations.
เวลาได้7เนี่ยโอกาสชนะเราเยอะอยู่นะ ขอแค่เราไม่แตกอะ
You are welcome to place your bets and silence.
Bets are closed. Good
โอ้โหนึกว่าจะตองเก้าแม่งเอ้ย
Luck.
ได้แค่ลุ้นตัว เอง
Thank you. Just score 19, dealer shows 20.
อ๋อ19กูโดน20
I wish you good luck at the next round. Thank you, friends of betting time.
รวมมาหมวย non-stop จบปุ๊บใส่ต่อปั๊บจบปุ๊บใส่ต่อปั๊บ แหมมันกูได้ลุ้นตองหลายทีจังล่ะตานี้โดน 20เฮ้ยไม่ว่ะ
Dealer shows Too many money.
สวยโอ้ควีน
Betting time. Bets are closed. Good luck.
แบล็กแจ็ค สวย
Let's check 10 on dealer's end.
สวยครับ
This round's going to be dealer change. Let's check dealer cards.
อย่าบอกนะ เออนึกว่าจะตามมาชนเฮ้ยจะกลับมา 400K แล้ว
Welcome to place your bets
ได้ตังค์คืนจากโนริวซิตี้กูไม่น่าไปเลยไม่น่าไปเล่นเลย
The next dealer.
เอาเอ็นหนีเฉย
Look.
กูกำลังรันสวยๆว่าหนีเฉยเลยเฮ้ยเอาไอ้ตีมาสู้กับกูแน่เลยเฮ้ย เข้าไปใช่ ไม่ใช่วะเป็นอีหมวย แต่คนนี้ดูไม่ติ่มแล้ววะเอง คนเมื่อกี้ยังดูติ่มคนนี้ไม่ติ่มแล้ววะ
Nice to see you here. You're perfect 1 in 1. I'm your dealer for the next half an hour. My name is Lana.
ลาน่า
Thank you very much for that.
จัดมาอีหมวย
Let's start. Go.
4 King Flush โอเคสวย
And those over guard King of Cups.
สเปอร์ทำงานคุณผู้ชมเราจะต้องการขอบ
Next card use time. Thank you. Next choice.
20ป่ะ
Enough for you. Dealer has
20 จริงๆด้วย
round is over.
รู้เลยรู้ชะตา กรรมเลยยังดีได้เซเบ็ดมาทอนคุณผู้ชม
Flush tickets 1
เจ็บไม่หนัก
Good luck in
ได้คืนมาครึ่ง
Feel free to take all
เกินครึ่งด้วย
bets and time is over. Luck to you, dear player.
straight อ๋อ15
Pair of cards and
แจ็คแมมเอาก็กดผิดข้าจะกดจั่ว
10.
โดน
Dealer is still at 20.
นี่ค่าจั่วจะเป็นยังไงวะ
Round is over. Next time, place your new bets and side bets.
ไอ้หมวยคนนี้มาค่าแพ้รัวๆเลยวะเฮ้ย
Time is over.
เมื่อกี้ค่าจั่วจาก15ก็จะเป็นเท่าไหร่ แตกเหมือนเดิมโอเค13
13 and so space and open. No cards for this round. You stand for dealer to work.
ขอบ12เข้าสูตร
And it became 19 round.
สวย โดนแล้วกู
Place your new bets, don't give up. The chat and ready for change your dealer's change. Let's go.
เปลี่ยน dealer ทีหนึ่งแม่งรู้เรื่องเลยเอง
To what you.
อุ้ย
15
ต้องเพิ่มขาแล้ววะ
6 of diamonds.
ถ้า 16เอ้ยถ้า6แล้วมันไม่แตกนี่ข้าไม่รู้พูดไงเนี่ย
8 on dealer's end, 16,
16
and it's
โอเค
great round.
ชนะละ
You won. Congratulations and keep
เมื่อกี้แพ้เขาเพิ่มขาละสู้ไม่ได้ละ
Time is Up. You've got 18.
นี่ได้ลุ้นตองหลายทีแล้วไม่ติดตองสัก ทีนึง
No cards for you.
bet 2,500ติดมาทีโอ้ยกูมอบแล้ว
Let's see 11,
21ไปเลยท่าน
13,
ไม่แน่เข้า7เหมือนเดิม
and
เฮ้ยรอด
second win in a row. Congratulations, perfect.
เอาเองเริ่มมาแล้ววะเริ่มชนะคืนมาได้บ้างละ
It's very well.
ถึงเราจะเสีย side bet ก็เถอะแต่ละ 5,000
Bets and time is up. Let's go.
7 10
So the card 7 of clubs,
3เอรจัว
7 on time, 8 here.
ไปลุ้นขอบ
Let's go.
ขอบเท่านั้น
Oh, 21, perfect.
สวย perfect 21ก็มีแต่แบ็คแจ็คที่เอากูลงละโอ้โหมันได้20ด้วยนะ
First win in a row. Good job on getting 21.
ข้าได้21ขอโทษทีไอ้หมวยแล้วกูมาแล้วล่ะ3ตาติด
Bets are open.
จะเพิ่ม bet นี่ไหมวะไม่เอา bet เท่านี้ bet เท่านี้จนกว่าจะขึ้น 400K
And time is up. Perfect. I wish you good luck.
Straight flush โอ้โห
Have 17 dealer shows 8 of clubs. No cards for you.
โอ้เกือบได้ straight flush ไม่ได้ straight flush ให้ flush ก็ยังดีเพราะว่าไม้นี้กูโดน
11,
หรือเปล่า
16, 19,
โดนจริงๆคุณผู้ชม
Place your new bets, please.
อย่างน้อยได้ side bet มามันยังทอนไง
Bet code.
7 8โอ้โหได้ flush ไม่ได้
Round
straight flush
2, you have 10.
โอเคข้ามีความคิดในหัวว่าข้าจะเบิ้ล
What option would you like to choose?
คือ dealer น่าจะได้18ข้ามั่นใจว่ามันได้18แต่ถ้าข้าได้ขอบข้า20 9ก็ได้ไม่ต้องขอบ 9 ก็พอ
Only 20 card and your
9พอมันได้18เอง
Let's see what's for the
ไม่ว่ะ มันดิ้นว่ะ
dealer has
แต่ก็ละ4อ่ะ
16 and 2.
เอ้ยสวย
Congratulations with your winning
โอเคตัดสินใจถูกคุณผู้ชม double down ไว้รอบนี้
flash.
กลับมา380กว่า
Place your bets.
จะกลับไป400แล้วเขาว่าเขาจะหา ที่โดน No Limit City ไปกลับมาเท่าเดิมเขาว่าเขาพอแล้ววะ ไม่ต้องมีกำไรหรอกเอาเท่านี้แหละ
14 and 2 open. Left hand.
หวังเอากำไรแม่งไม่มีภาพ
Soren is 4, 13.
โอเคสวย
Second win in a row, congratulations.
2ตาติดขึ้นมา 400K แล้วคุณผู้ชม ชนะอีกประมาณ 3-4 ตาเราก็
Let's go.
กลับไปสู่จุดที่เราควรคู่แจ็ค
I think this round 7
18 18 ได้บ่อยนะ dealer โชว์6คุณผู้ชม
and
เรานำแบบนำเป็นทุ่งอ่ะ
sounds
17 สวย
well played. Time for new bets. Good luck.
อีกนิดนึง
Time is up.
วิ่งจะถึงเส้นชัยละแจ็คอีกแล้วเหรอ
For this round 20,
โอ้ย jack king สวยๆเลยอ่ะ
shows 7.
JK suited
Keeping your 20, let's hit the card.
17 โอ้ตามมาชนเหรอ
One more. It's 12,
ไม่แน่
16,
ไม่แน่ ดิลบัสโอเค
again for wins in a row. Great job. Perfect. Congratulations.
And going. 6 it's available. Bets and sound is over.
4ตาติด คู่2ได้ไหม side bet เริ่มไม่ทำงาน
In your initial
ที่แต่เราได้ side bet นี่เข้ามาน่าจะถึง 500K ไปนานแล้วผู้ชมโอ้ย ชัวร์4 5 6จิ้งจกยัดไส้มา
Another card
ฮึบ โอ้
can bring you to me. Good luck in your round.
แม่ง 20
Perfect. Let's continue.
โอเคเรากลับมา 400,000 แล้ววะเราควรหยุดก่อนไหมวะเอง บวกมา 130K เนี่ยจุดเปลี่ยน ละ
If you wish to change the sure, dealer make a request via chat.
ไปต่อหรือพอแค่นี้
New counts and so. Thank you for best. Let's go. Perfect. 6 sounds in, 6 again.
เจอแค่ 6
Bad hand, you can select.
แต่เราก็แค่17 16แล้วก็ต้องแตก
Dealer 16, let's
ใช่ไหม
it's many again.
yes
Congratulations.
โอเค โอ เค
New sounds, place your new bets and side bets.
ใช้เบ็ดทำงานหน่อยครับขอร้องล่ะ
Bets and side bets.
ถือว่ากูขอช่วยหน่อย ตาละ 5,000
Dealer 7 card, King of Diamonds, your decision on flop.
12อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ ขอบ
In your hand 13 right now.
13 ต้องจั่ว ทีละใบทีละใบอย่าบอกให้กู2แต้ม1 แต้มอีกอะ
Black 7, too many
อ๋ อถ้ามันเป็น9ตั้งแต่ช็อต12อะ
round.
เองเข้าว่าเขาติดลูป 400K แล้วว่ะ ติดลูป 400K แล้วว่ะ
No more bets, good luck to you.
ขอบมาดีจัดเลย โอ
15 against 9, how will you act?
้ 15
Junk card,
โลกัสโลกัส
it's too many,
เอ้ย
game finished.
แม่งเอ้ย
Good luck with next bets.
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ใจเย็นๆเพิ่มขาเพิ่มขา ข้าว่าจะ bet 2เท่าแต่เพิ่มขาด้วย
Yes,
อ่ะลองดู
you can take all 7 sets.
กลับไป 300K
First, bets closed, good luck. Use two hands.
2 3 8 12 12 คราวนี้ด้วย flush
Dealer 7 card, 8 of diamonds, your decision on flop.
เจอ8โอเคเราจั่วทั้งคู่คุณผู้ชม
Combination again.
ขอบ2ใบก็ให้รู้ไปดิ
Let's go for a hit. It's 18 and profit
18 ต้องนิ่งละ
6. It's another support
อันนี้ขอ 7ขอ 8 ขอ 9 ฟืด
15, another ones, now
บับขอบเข้าหน้ากูเลย
Let's see the house card.
18โอ้โหเอา 21 ชนกูด้วยกินกู2ขากูว่าละ
Dealer has 11. Well, v1 for dealer, game finished. Congratulations on flash and time to
ยังไงก็ต้องโดนใช่ไหมคือมันถูกกำหนดไปแล้วที่กูต้องโดนใช่ไหม กระบวนท่าเมื่อกี้คือแบบไม่ว่ายังไงมึงก็จะเข้า21แล้วกูก็จะต้องโดนทุกขา อ่ะลง3ขาแบ็คแจ็คมาเลยอีหมวยจัดมาเลย จัดแบ็คแจ็คใส่กูเลย
Boy.
ขอบใช่ไหมนั่นใบนั้นน่ะนั่นแหละแบ็คแจ็คมาเลย ใช้ bet ไม่ทำงาน เลย
Seven diamonds and open, your
จัวจัวจัวแล้วกูจัวทุกขา
Let's hit it. So 3 too many, set 4 7, predecessor 6, sounds in total.
แตกหนึ่ง จั่วเข้ามาเป็น 15 ไหม 17 โดนบังคับยืนอันนี้8จริงๆเจอขอบเนี่ยโดน 3ขาแล้วนะผู้ชมแล้วน่าจะกลับไปเหลือ 200,000 13ต้อง
4 7 13.
จั่ว
Good luck to bro. Extra card too many.
โอเค21
Let's see what's for dealer
20
game is over.
Good luck next time. Perfect.
สู้ไม่ได้วะเอง all in ทั้งนั้นเรา
2
all in ข้าไม่ต้องข้าพักละพอละ
left. Bets are open.
all in size bet 12,000ข้าไม่เคยใส่ size bet ราคานี้มาก่อนเลย
Time is over. Let's see.
มันไม่ทำงานนานละ5 3ขอบ13
Four of diamonds on the 10, 13, but
มันได้20คิดตังค์ละ หมดแล้วเอง
Hitting your 13, 14 is on 7.
ออก ทำอะไรไม่ได้ละคราวนี้ต้องนิ่งละใบต่อไปขอบแล้ว
Skipping your 13, 8,
ได้18เต็มที่
37 to hit, 18 is card.
เปิดมา20
Improvement 10, let's see hidden. On the 10, 14,
ขอร้อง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 
6.
ขอร้อง
Oh,
โอ้โห
let's 18,
มึงยังได้ 18มึง16แล้วมึงยังเข้า 18อะอะไรของมึงวะ
5. Bets
โอ้โหแบบเหลือจะเชื่อว่ะแม่งเหลือจะเชื่อจัดเลยอะ
Diamonds and some.
มันไม่แตกยังไงมันก็ไม่แตกอะจะแดกกูอย่างเดียวเลย
Number Good luck.
16
16 dollar shows 2 cards.
หมด
Keeping your 16 dollar into dealer
7กับ 8เอาไปเลยจะได้ไม่ต้องจั่วเยอะ
36 19 dollar sale.
สวย
Thank you for this round.
Money on my motherfucking mind. Cut 5 haircuts at the same time. White gold pants, jet ski, made of wine. Foie gras bust of Albert Einstein. Get money.